เบบี้นาตาชา อันนี้พี่อาชี เบบี้ชา เบบี้ชี พี่ชีถอดหน้าให้น้องดูหน่อย ไม่ต้องหายใจแรงก็ได้ แต่ถอดหน้าเลย นี่คือพี่ชายหนูนะ พี่ชายหนูนะคะ จำไว้นะคะ คนนี้เขาจะดูแลแทนพ่อได้ด้วยนะ เข้าใจไหมคะ พี่จะดูแลน้องแทนพ่อใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
น้องอ้วน
น้องอ้วนเหรอ
น้องพอง
น้องตัวพองมากเลยนะคะ
น้องอ้วน
หนู หนูก็จะดูแลพี่ชีใช่ไหมคะ ใช่ไหม
น้องหน้าเหมือนใครชิ
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้หรอ
ตอนนี้
เหมือนพี่ลีเหรอ
คล้ายๆพี่ลีนะหรือตาคล้ายๆพ่อนะ
อ่ะ
เออเออ
ตาเหมือนพ่อเลย
ชี้เห็นนิ้วพ่อไหมเห็นน้องไหม
นิ้ว
นิ้วน้องในรูปอะ
เหมือนพ่อเหรอ
เหมือนชี้กับพ่อ
นิ้วมันดูยังไงครับ
นี่ดูดิ
คนนี้แหละนะนาตาชาที่จะทำให้หนูไม่มีแฟนอ่ะ
ตัวนิ้วพี่ลีอะครับ
จะหวงมาก
นิ้วพี่ริมมันไม่เป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันจะสั้นอย่าง
ไม่ห่วงหรอก
นิ้วพี่ลีเป็นอย่างนี้
โอ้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 โอเคโอเคนินทาแม่ไม่ได้เลยนะ
ตอบ
เออ
ไม่มันกลัวไหมเอา
เออว่ะนินทาแม่ไม่ได้
นินทาแม่ไม่ได้เลยนะ ใช่ไหมลูก จริงไม่ต้องยากเลยคือจริงๆแล้วอุ้มมือเดียวก็ได้ไหมเพียงแต่ว่า ทำไงก็ได้ให้เราอะ support ตรงคอเขาตรงนี้
อืม
นะ แล้วก็ชี้ก็ดันแค่ก้นแล้วก็สันหลังไม่ให้มันงออย่างพ่อเนี่ย
อืม
ก็คือจริงๆเราไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าพอพ่ออุ้มมือเดียวแล้วมันแนบเข้าไปที่ตัวแนบเข้าไปที่ตัวแล้วเราก็ให้ นะ เดี๋ยวออกจะออกแป๊บนึงนะพ่อจะเปลี่ยนไปข้างนู้นให้นะ
ยังไงครับ
เอาข้างไหนมาลูก
ไม่รู้กลัวเอาไงดีครับ
ข้างนั้นแหละข้างนั้นแหละ นะเดี๋ยวพี่ชายหนูอุ้มนะ
กลัว
โอเคไหม โอเค เอาหมอนรับไปหน่อยจะได้ไม่ต้องยืด
เออใช่หมด
อันนี้เลยนะอันนี้นะเปิดไม่ต้องเก่งนะไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งนะไม่ต้องเก่งนะ น้องจริงๆของหนูนะ รู้จักกันไว้นะคะ
อุ้ยน้องเหม็น
ครับ
ผมหลุดแล้ว หมวกหนูหลุดแล้วลูก
หมวกหลุดทุกอันเลยเนาะ
หมวกหลุดทุกอะไรหัวหนูเล็กนะลูกนะ เอาพอไหม
ไม่เป็นไรเขาแค่ร้อง
ต่อไปได้ไม่ต้องกลัวอันนี้เขาแค่ร้องเฉยเด็กต้องร้องเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่ไม่เกี่ยวข้องกับหนูหรอก โอเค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 
หรือเอียงเอียงไปนิดนึงป่ะครับ
อาจจะเอียงไปไหม
อาจจะเอียงไปเมื่อกี้ถ่ายรูปแล้วเอียง
เอียงไปอ่ะตรงๆให้เอาไงที่ทำไม่ได้เหรอ
ใช่ไหมพอตั้ง ตั้งแค่ตรง
เอาที่ตัวเองถนัดอ่ะ
อ่ะที่หนูถนัดอ่ะคือสิ่งที่เขาต้องการไง
นี่
ๆแล้วเขาเปิดตาเดียวดูส่องอ่ะ
จ้องเหรอคะ จ้องตลอด อยู่กับพี่ชีแป๊บหนึ่งนะลูก
เยอะมากอ่ะ
พี่ชีมา
ไม่มีอย่างอื่นละ
หายมาแบบลูก
หาค่ะ พี่ชีมาหาค่ะ
ลูก
พี่ที่บังแดดน้องอะ
พี่ชีบังแดดให้
โอเคประมาณนี้
ดีเลยค่ะ โอ้
เปิดบริโตออกมา
บู บูริโต้เปิดออกมานะคะ
เป็นที่นำว่า Little Sister
Little Sister ต้อนรับเลยพี่ชีมาอุ้มหนูดูสิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อทำนี้ให้ลูกใจเย็น
พี่ชีอุ้มหนูนิ่งเลยค่ะ นิ่งเลยค่ะ นิ่งนานมากเลย <laughs>